ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เป็ดนักล่ายิงเป็น กระสุน ฝาแดงนะครับ JSB ฝาแดง รอบนี้จะเปลี่ยนเป็น JSB ฝาดำนะครับ ก็ อ่านให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง 18.13 เกรนนะครับ 5 นัดที่ระยะ 50 เมตรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการทดสอบความเร็วลูกกระสุนนะครับ เพราะว่า ตั้ง regulator ไว้ที่100 บาร์นะครับ ดูว่ากระสุนฝาดำ จะวิ่งเร็ว เท่าไหร่นะครับ966 นะครับ วิ่งเท่ากันกับ กระสุนฝาแดงนะครับ แต่ว่ามีจุดทศนิยมมาอีกตัวหนึ่ง เร็วกว่านิดเดียวนะครับ958 นะครับ นัดที่2นี่ลดต่ำลงมานะครับ นัดที่3 962 นะครับ954 958 ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 958 ฟุตต่อวินาที ไม่ต่ำกว่า 950 ฟุต นี่ FX สวีเดนนะครับ กระสุน JSB ฝาดำ JSB ฝาดำที่ยิงไป 5 นัดเมื่อสักครู่นะครับ ก็ มีหลุดออกทางซ้ายนัดเดียวนะครับ ที่เหลือก็อยู่ในวงกลมสีชมพูนะครับ น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ตากแดดร้อนนะครับ ก็เลยตัด สัญญาณไป ปรากฏว่าบันทึกภาพไม่ได้ก็เลยเอาภาพ หลังจากที่ยิงแล้วมาให้ดูกันนะครับ ตั้ง regulator ไว้ที่100 บาร์นะครับ นี่ลมในถัง อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่190 บาร์นะครับ ก็น่าจะประมาณ ลมประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 PSI นะครับ ลมประมาณ 1,300 psi สปริงแข็ง ลูกค้อนวิ่งเร็วนะครับ ทำให้ความเร็วลูกกระสุน ทำได้ถึง 900 เกือบ 960 ฟุตต่อวินาทีนะครับ FX Sweden โอเคครับ คลิปหน้าน่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ 25.39 เกรนนะครับ Jumbo Monster ก็ตามรูปที่ฝาตลับเลยนะครับ หน้าตา โอเคครับ ไม่ค่อยมีคนยิงนะครับ รูปแบบนี้ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ดูกันต่อคลิปที่ 3นะครับ ขอบคุณครับ